หนึ่งเรื่องค่ะนี่เป็นเรื่องของสุขภาพกันบ้าง ความร่ำรวยมาแล้วสุขภาพต้องมานะคะคุณผู้ชมค่ะ เป็นเรื่องของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะตอนนี้คนในบุรีรัมย์แล้วก็คนจากจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยนะคะโอ้โหแห่นำธูปเทียนไปกราบ ไปไหว้ขอโชคขอลาภนะคะพร้อม ๆ กับนำภาชนะ ไปตักน้ำในบ่อดินที่ผุดขึ้นกลางสระของหมู่บ้าน เอาไปเก็บไปใช้ไปทาไปกินกันค่ะ คือ เขาเชื่อกันว่าบ่อนี้เนี่ยมีเทพนาคาหรือว่าปู่พญานาคปลุกเสกไว้ แล้วก็โปรดให้มนุษย์นำไปรักษาอาการเจ็บป่วยนะคะ คือบ่ออยู่ติดกับวัดหัวหนอง ลึก สามจุดห้า เมตร กว้าง ห้า เมตร ยาว หก เมตร มีลักษณะเป็นสีฟ้าคลาม รสชาติจืด คือถ้าเห็นสีเนี่ยสวยทีเดียวล่ะ คือสีแตกต่างกับน้ำในบริเวณนั้นเลยทีเดียวขณะที่ทางอบตค่ะก็เข้าตรวจสอบบ่อน้ำดังกล่าวนะคะ
อืม
แล้วก็เข้าไปสร้างความเข้าใจกับชาวบ้านว่าเออจริงๆแล้วก็อย่างงมงายนะ
เออ
แต่ถ้าเกิดว่าชาวบ้านเชื่อว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อ่ะก็ลองเอาน้ำมาตรวจลองเอาน้ำมาตรวจซะหน่อย ซึ่งพอตรวจแล้วเนี่ยนะคะ
เออเป็นไง
ก็พบว่าไม่มีสารอันตรายใดๆค่ะ
ดื่มได้
ดื่มได้ แต่ก็แนะนำชาวบ้านนิดนึงถ้าจะดื่มกินกันเนี่ยก็อยากจะให้ผ่านการฆ่าเชื้อหรือว่าต้มให้สะอาดนิดนึงเพื่อความปลอดภัยของสุขภาพร่างกายนะคะ
เออ
ดูสิคะสีสวยไหมแล้วดูน้ำข้างๆ คือเรื่องเริ่มมาจากว่าคือทางเราก็ไปสอบถามทางคุณทรงศักดิ์อินแป้นนะคะ
อืม
กรรมการหมู่บ้านบอกว่า หลังจากที่อบตทำการขุดลอกสระน้ำสาธารณะดังกล่าวที่มีสภาพตื้นเขินคุณดูดิน้ำต่างกันนะสีอ่ะเห็นไหม เพื่อเป็นแหล่งกักเก็บน้ำของหมู่บ้านนะคะ เมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ต่อมาผู้รับเหมาก็ขุดลอกสระแล้วก็สังเกตเห็นรูเล็กๆ ขนาดเท่าตัวปลาไหลเนี่ย มีน้ำผุดขึ้นมาอยู่ตลอดเวลาตลอดเวลาตลอดเวลา พอเห็นน้ำใสแบบนี้ก็เลยเอามาใช้ดื่มใช้กิน กระทั่งวันหนึ่งค่ะ ก็มีคนมาเข้าฝันเหมือนกัน บอกว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ปู่พญานาคปลุกเสกไว้ ห้ามเด็กๆลงไปเล่นนะ แล้วก็ห้ามทำอะไรที่เป็นการลบหลู่ จากนั้นคนงานก็เลยลอง เอาน้ำในบ่อนี้แหละ ไปให้ช้างที่ป่วยกิน ปรากฏว่าวันต่อมาช้างหายป่วย
โอ
คนก็เลยล่ำลือกันใหญ่เลยว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ
้
แล้วก็มีคนมาบูชาแล้วก็ดื่มกินกันจนทุกวันนี้เลยทีเดียว ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องของน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะคะ น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกนำมาใช้ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ประกอบพระราชพิธีเช่นน้ำอภิเษกหรือว่าน้ำบรมราชาภิเษกน้ำพิพัฒน์สัตยาค่ะ ปัจจุบันนะคะ มาจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั้งหกแหล่งในจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ คือบ่อน้ำวัดหน้าพระลาน บ่อน้ำวัดเสมาเมือง บ่อน้ำวัดเสมาชัย บ่อน้ำวัดประตูขาว ห้วยเขามหาชัย และห้วยปากนาคราชนะคะ ซึ่งเมื่อได้น้ำจากทุกแหล่งมาแล้ว ก็จะนำมารวมกันในคนโทนแล้วก็นำไปประกอบพิธีพุทธาภิเษกในพระวิหารหลวง วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารต่อไปค่ะอันนี้มาเล่าให้ฟังเป็นเกร็ดเล็ก
อืม อย่างไรก็ตามความรู้สำคัญเท่ากับความเชื่อนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องศึกษาด้วยนะคะ
ๆค่ะ
เพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะ มาดูเรื่องแปลก